ถ้าบอกว่ารถคันนี้คือ Honda City ที่สุดตารางแล้วหรือเปล่า ผมอาจจะไม่ได้ใช้คำนั้นนะครับ แต่ถ้าบอกถึงคำว่าของแต่งแท้ทั้งคัน คันนี้ใช่ครับ
รวมๆแล้วมูลค่ากว่าแสนบาทเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วล่ะครับ สไตล์แบบนี้ไม่ใช่ที่ไหนนะที่นี่คือ DCAR ครับ
ครับ
เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าของแท้ทั้งคัน
ใช่แล้วพี่
เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละอย่างเลยนะครับ เพื่อเป็นการเสียนาฬิกานะฮะ
เสียเวลา
นอกจากที่ท่านจะเห็นมันเป็นฝากระโปรงขาวแบบนี้แล้ว
ครับพี่
เรามีของแต่งแถมให้ด้วย
ใช่แล้วครับไปเลยครับของอะไร
ดูด้านนี้ นี่ฮะฝาหน้าคาร์บอนจากมอนซ่าช็อปฮะ
ครับผม
ฝาหน้าคาร์บอนเป็น pure นะแถมให้
มีให้
ไอเบาะคู่นี้ก็แถมให้ แล้วถ้าเบาะคู่นี้แถมให้แล้วเบาะรถเป็นอะไรอะ
ถ้าเบาะซิ่งของแท้อีกอะ
เบาะซิ่งเหรอ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเราพาไปดู
คันนี้เป็น City ตัว หนึ่งพัน Turbo อาร์ เอส ปี สองพันยี่สิบ ครับพี่
ไว้ง่ายคือตัวท็อปนะครับอาร์
ครับผม
เอส นี่คือท็อปที่สุดของมันแล้ว
ชอบที่สุดแล้วครับ
ท็อปที่เป็นเครื่องพันเทอร์โบนะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวท็อปเท่ากัน
เป็น
มันจะเรียกว่า อี เอช อี วี
หรือไฮบริดนั่นเอง
ถูกต้องแต่ไอตัวนี้อาร์เอส
ครับ เบนซินเทอร์โบ
เบนซินเทอร์โบถูกต้องครับ
ครับผม
รถคันนี้เป็นตัว สี่ ประตูนะครับ เป็นตัวซีดานครับ
ครับ
แล้วมันจะมีตัวที่เป็นแฮชแบ็กด้วย แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ
ใช่แล้วครับ
เป็น สี่ ประตู
ครับ
ไอแท้ทั้งคันเนี่ยมันมีอะไรบ้างอ่ะเริ่มต้นก่อนเลยดีกว่า standard ติดรถครับ กระจังหน้า อาร์ เอส ครับ
จากหน้า อาร์ เอส ครับแล้วก็ไฟหน้าที่บ่งบอกว่าเป็นตัว
นะ
อาร์ เอส ครับผม
ลิ้นหน้าเป็นคาร์บอนฮะ
อ่า
ไอ้หนุ่มรีบดูนะ มันอยู่ไม่นานนะแล้วเดี๋ยวหนูมาฟังราคากับอานะลูก เอออาเนี่ยตั้งราคาถูกสุดแล้วเอาไว้ให้หนูไปได้ใช้กันนะลูกนะ
อืม อ่า
เออ ไอตอนอาได้ลบอยู่อังการอะการบุรีอะ อาอยากจะมีแบบนี้แต่ตอนนั้นมันยังไม่มีใช่อาก็ใช้ไทเกอร์เก่าๆไป
อืม
เออ
นี่นี่ อา อะไรครับ
อาเล
เลวัต
ไม่ได้คิดมาเลย เหมือนเลมันฝรั่งไปก่อนเออ
อ๋อโอเคไปต่อครับพี่
ไปต่อฮะ
ของแต่งครับล้อ
ครับผม
อาร์ อี สามสิบ ต้องย้ำครับล้อแท้
อ่ะแล้วไม่ได้สเปคกะโหลกกะลานะจ๊ะ ฟังสเปคก่อน
กว้างเจ็ดออฟสามสิบห้าครับผมขอบสิบห้า
โอ้โห นี่เป็นที่ต้องการ
ที่ต้องการครับ
เป็นที่ต้องการของตลาด
รัดยาง soft ตองแปดฮะมีเบรกไปอีกครับเบรก Brembo ครับผม
เบรกแท้ป่ะหนุ่ม
แท้อีกแล้วครับ
โอ้จานเบรกด้วยปะเนี่ย
คันนี้จะไม่พูดคำว่าปลอมเลยจะพูดแต่อะไรเลยเพราะว่าบอกไปแล้วว่าแท้ทั้งคัน
โอ้ โชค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 
โชว์เป็น H Drive ครับปรับได้ถูกต้องครับ
โชคนี่เอสไอ โอ้โห มันแน่นแล้วนะ แน่นแล้ว
ยังยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอ กระจกข้างเนี่ยเป็นสีดำเพราะว่าบ่งบอกให้เป็น อาร์ เอส นะครับอ่า
อ่าอาร์ เอสดำจากโรงงานอยู่แล้วครับ
ดำจากโรงงานครับอ่าเรื่องการชนไม่มีนะ หนักไม่มี
ครับ
นะครับอ่ะต่อมาฮะล้อหลังครับก็เป็น อาร์ อีสามสิบ
อาร์อีใช่ครับแท้ครับ
ล้อแท้นะครับใส่ยางตองแปดเช่นกันนะครับยางตองแปดตัวนี้เราใส่ซีรีส์สองศูนย์ห้า
ใช่ครับ
ห้าสิบ ถ้ามันใส่เป็นหนึ่งเก้าห้ามันจะหุบเข้าไป
มันจะหุบกว่านิดนึง
เอาจริงๆก็ใส่ได้ แต่สเปคของมันควรที่จะอ้วนๆแบบนี้
ใช่ มันเท่กว่า
มันเท่กว่าเท่กว่า
สำสำหรับเราแล้วกันนะเรานี้เราชอบเป็นเราเราก็ใส่แบบเนี้ย
อ่าสำหรับเราแต่แต่แต่ถ้าสมมติจะใส่รถบ้านๆวิ่งกันอะถ้าเป็นตองแปดก็ใส่หนึ่งเก้าห้าได้ไหม
หนึ่งเก้าห้าได้ได้ได้
ได้แต่มันจะเหมือนรถบ้านๆเลย แล้วก็ไม่รู้ใส่ตองแปดมาทำไม
อ่า มันจะมันจะอ้วนน้อยกว่านี้นิดนึงฮะ
ใช่มันจะหุบเข้าไปหน่อย
ใช่ครับ
อ่ะแต่พอมันใส่สองศูนย์ห้ามันจะเป่งออกมา มันก็จะแบบแอบเหมือนรถแดกสักนิดนึง
อ่าอ้วนอ้วน
อ่าใช่ แล้วยางนี่เพิ่งเปลี่ยนนะ ดูดิ หมอยยางยังอยู่เลยนะครับ
หมอยางยังอยู่
ใหม่มาก ว่าง่าย ล้อใหม่ ยางใหม่ ไฟท้ายเป็นตัวนี้เลย
ตัว บี เอ็ม เอา บี เอ็ม มาใส่
ได้ มันแม่งเหมือน ตีสี่ที่สามไปเลยเฮ้ยฝาท้ายนะครับก็จะมีไอ้ตัวบนฝาท้ายเนี่ยเขาก็เรียกว่าตูดเป็ด
ครับ ครับ หรือ ducktail ภาษาอังกฤษครับ
ducktail เฮ้ยเอาจริงนะถ้าถามอ่ะมันมีประโยชน์อะไรคือถ้าขับในความเร็วสูงอ่ะมันมีประโยชน์เขาเรียกว่าเป็นหลักของอากาศพลศาสตร์นะครับคือลมมันจะรีดฝั่งนี้ป๊าบแล้วไปกดตรงนี้ลง
ครับ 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 อ่า
เอาเวลาขับความเร็วเนี่ยมันจะทำให้รถอ่ะท้ายมีน้ำหนัก
จะได้รถจะได้อยู่กับถนน
ถูกต้องรถแพงๆไหมที่เขามี wing รถในสนามน้ำหนักสนามแข่งอ่ะถามว่าทำไมต้องมี
ครับ ครับ
wing หลังเพื่อให้กดท้ายรถไว้ยิ่งรถเร็วเท่าไหร่ท้ายจะกดมาเท่านั้นแต่ถ้าไม่มี
อืม
wing เนี่ยท้ายมันจะเบาเวลาลงเราเลี้ยวท้ายแม่งออก
แล้วลมก็ช้อนตูดขึ้นมาอีกอ่าโอเคครับ
ถูกต้องถูกต้องครับไอ้รถรุ่นนี้นะครับเป็นตัว อาร์ เอส ท็อปสุดแล้วไม่มีท็อปกว่านี้ดูนี่
เพียงปลายนิ้วสัมผัส
เพียงไปนิ้วสัมผัสเปิดได้ฮะห้าสี่สาม
เรื่องการชนไม่มีแน่นอนครับบอกเลย
ใช่ครับเนี่ยน็อตไม่มีขยับเลยดูดิ
สวยครับสภาพดี
เป๊ะมาก ใช่รถนี้ติดฟิล์มเป็นฟิล์มสีฟ้ามา
อ่าเป็นฟ้าใสครับจากบี
ฟ้าใสฟ้าใสมา
เอฟนะครับ บีเอฟฟิล์มครับผม
นะครับเรื่องของการชนไม่มีแน่นอนผมการันตีนะครับ
ท่อจากโปรแลกเกอร์
อันนี้แค่เบาๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีก
มีอีกมีอีกยังไม่หมด
ไปไปดูไปดูด้านในเดี๋ยวไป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 
พูดที่ของแต่งก่อนเลยนะครับเมื่อกี้มีเบาะเดิมให้อ่า
เออ มีเบาะเดิมให้
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเบาะแต่งครับเบาะเป็น Type R ครับจาก เอฟ ดี ทู
พี่ว่า เอฟ ดี ทู
ครับผม
พี่เดาไม่น่าผิดหรอกนะพี่ว่าเอฟ
ทรงนี้แหละทรงนี้เลย
ดีทู นะครับก็เป็นเบาะซ้ายขวา
นะครับแล้วก็เบาะเป็นซ้ายขวาด้วยไม่ใช่เอาขวาขวามาใส่
ใช่ อ่าใช่หรือเอาซ้ายซ้ายมาใส่
แบบ แยกเศษมาอะไรอย่างนี้อันนี้คือซ้ายขวาเลยครับเพราะตัวปรับเขาจะแบ่งแยกซ้ายขวาชัดเจน
ถูกต้องถูกต้องอันนี้เป็นซ้ายขวา ถูกต้อง อยู่ฝั่งนี้ใช่ใช่
นะครับตัวรถเป็นตัวท็อป อาร์ เอส นะครับพวงมาลัยจะมี Paddle Shift มาให้แล้วนะครับ Cruise Control Multi Function ครบ
ใช่แล้ว ถูกต้องครับ
Air Auto
ถูกต้องเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีน
เป็น Touch Screen อ่า
ปรับได้แล้ว
ใช่ครับ
นะครับรถนี้วิ่งเพียง หกหมื่น โลเท่านั้นนะครับ
ครับผมสภาพไม่ต้องพูดสภาพไม่ต้องพูด
และไอ้ตัวนี้มันเป็น อาร์ เอส มันจะเป็นดำด้ายแดง
ดำด้ายแดง
ดำแดงเจ้าของเก่าก็เลยกำหนดว่าเออถ้างั้นก็ใส่เบาะเป็นตัว Type R ไปเลย
คุมโทนไปเลยตรงๆ
โอ้โหแล้วดูเบาะหลังดิเคยมีคนนั่งที่ไหนแล้วมาดูเดี๋ยวฮะ
ดำแดงที่ว่าเนี่ยครับเบาะเดิมก็เดินด้ายแดงมาเลย
ใช่ถูกต้อง แล้วเจ้าของเก่าดูแลดีมากมากๆเลยนะมากๆเลยแหละ
มากๆครับพี่
คือบอกได้คำเดียวเลยว่าใครได้ไปนี่คือที่สุดแล้ว
ของแต่งก็คุ้มอะแท้ทั้งคันอะจะไม่คุ้มยังไงใช่ไหม
เออถูกต้อง เอ๊ะเดี๋ยวนะพี่ว่ารถคันนี้ไม่ใช่เบาะ เอฟ ดี ทู
เป็นเบาะอะไรพี่
ถ้าเป็น ดี ซี ไฟว์ เพราะอะไรรู้ไหมมันมีตัวปรับตรงนี้ปรับเพื่อผลักเบาะไปข้างหน้าไง
อ่าเหมือนพวกรถคูปใช่ไหม
อ่ะมันคือรถ E-Coupe ถ้าเป็นเอฟ
ทรงมันทรงมันคล้ายๆกันเฉยๆ
ดีทูมันจะปรับได้ใช่ป่ะ เอฟ ดีทูมันสี่ประตูอ่ะ
ครับ ใช่
นี่น่าจะเป็นรถคูปอะไรสักอย่างประมาณนี้นะครับ
แต่เป็นเบาะแท้ Type R แน่นอน
แท้แน่นอนแท้แน่นอนโอ้โหทรงนี้มันไม่มีปลอมแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วครับ
เรื่องการชนหนักไม่มีแน่นอนนะครับทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างการชนหนักไม่มี
ครับ
ทีเด็ดอยู่ที่เครื่องครับ พาอายด้วย
ทำไม
เมื่อกี้เกริ่นไปทีเด็ดอยู่ที่เครื่องยนต์ครับ
ทีเด็ดอยู่ที่เครื่องยนต์
พาอายเลยเปิดมาปุ๊บโอ้โหเครื่องเดิมเลย มันทีเด็ดอะไรของมันวะ
มันต้องมีทีเด็ดนิดนึง
มีเหรอ
มี
มันมีอะไรบ้างวะ
กระซิบมาก็มี remap มาแล้วแล้วก็
เออ
เอ่อพี่เจ้าของบอกว่าตุกติกไบเทอร์โบมานิดหน่อย
อ่า
หมกหน่อย
ใช่เทอร์โบหมกนะครับเปิดฝาห้องเครื่องมาก็จะเห็นเทอร์โบนะครับอยู่ในใบตอง
ใช่ครับถ้าซื้อคันนี้เดี๋ยวแถมพริกน้ำปลาให้แฮะไม่ใช่สิ
ได้ จะแถมไข่ต้มให้ด้วยไอ้บ้าคนละหมกกันเทอร์โบหมกมาฮะว่าง่ายเทอร์โบโมโมไส้มา
<laughs> นั่นมันห่อหมกเออ ครับผม
นะครับโมไส้มาแต่ทำมาอย่างดีนะเจ้าของเก่าก็รับประกันว่ามันมันไม่มีพังแน่
ใช่ครับ
แต่ก็จะพูดไม่ได้ก็อยู่ที่ตีนของท่านนะฮะถ้าหากว่าท่านรู้หลักของมันการใช้เทอร์โบ
ครับ
ก็ไม่น่าจะพังหรอกครับรถอะไรก็ได้เลยครับ
ไม่พังหรอก ขับแบบคนทั่วไปไม่พัง
แต่ถ้าท่านไม่รู้หลักอะจะขับอย่างเดียวตะบี้ตะบันขับอย่างเดียวอะโอ้ยเป็นอะไรก็ตะบี้ตะบันพังหมดเลยครับใช่ครับเดิมๆก็พังถ้าคุณจะแบบถ้าคุณจะใช้รถกันแบบ
พังหมดแหละครับ รถเดิมก็พังใช่ครับ
ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะนะก็เอาเถอะนะคันนี้ก็ถ้าถามว่าแรงไหมก็ใช้คำว่าถ้าเทียบกับรถเดิมๆก็แรงกว่า
แรงกว่า
ใช่แต่ถ้าเทียบกับรถท้ายสงขพาก็อาจจะต้องไปทำเพิ่มหน่อย
ต้องไปทำที่ไหนอะ
ก็ทำที่ไหนอะก็สงพาใช่ก็ทำนั้นนะเห็นแข่งกันจ้างท้ายสงพาอีกคนก็นั่งพากเข้าไปไงครับเนี่ยกำลังช็อตแล้วครับนี่กำลังช็อตโอ้เบรกโอ้ยมีตุกติกนะครับเออกูก็ไม่เข้าใจนะเออไอคนขับก็ตะบี้ตะบันขับ
ส่งมาพา
สนุกดีฮะนี่ครับก็เป็นสีสันของ
สีสัน
สีสันของวงการมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทยครับนะครับถ้าหากว่าท่านจะต้องขับรถบนถนนหลวงเพื่อใช้ความเร็วใช้ความเร็วเท่ากับคันข้างๆ
ครับ อืม
เออแต่ไม่บอกว่าแข่งขันแต่ก็อยากให้ท่านระวังคนอื่นด้วยนะฮะท่านเป็นวัยรุ่นเราก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกันนะครับเราเข้าใจกันแต่ถ้าท่านไม่ใช้ความระมัดระวัง
อ่า ครับ ครับ
นะครับก็จะเกิดอันตรายนะครับมันมีอะไรหลายๆอย่างให้เราเห็นอยู่แล้วอ่ะเรามาสรุปคันนี้กันดีกว่ารถคันนี้ครับถ้าท่านได้ไปคุ้มหรือเปล่าไม่รู้มาคำนวณตามผมนะครับก่อนอื่นก่อนใดบอกราคาเลย
ครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับ
ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทกับรถรุ่นนี้นะครับอ่ะฟังดีๆนะ
ครับ
ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
ในราคาปกติทั่วไปที่ขายกันรถเดิมๆคือสี่เก้าเก้า
ครับ
อันนี้เราขายอยู่ที่
ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน
ฟังดูแพงใช่ไหมอ่ะฟังดีๆเบรกเดิมเรามีให้เบรกเนี่ยถอดขายอย่างน้อยๆเท่าไหร่
ก็สองสามหมื่นนะ
อ่ะสามหมื่นนะได้แล้วนะสามหมื่นนะล้อยางถอดขายเลยมีพ่อค้ารับซื้อทันทีเท่าไหร่
อ่าใช่ครับอ่าสามหมื่น ห้าหมื่นไป
ห้าหมื่นเป็นแปดหมื่นเอาโช้คถอดขายไปโช้คโช้คโช้ค
ครับ เอาสักหมื่นแปด
เป็นแปดหมื่นเก้าหมื่นแล้วอ่ะเก้าหมื่นฝาคาร์บอนเรามีให้
เก้าหมื่น หมื่นกลมๆพอ
อ่ะตีหมื่นคนเป็นแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
เบาะนี่ล่ะเบาะคู่นี้
เบาะไม่แม่นราคานะแต่
เอาไปสามหมื่นเอาถูกๆเลยเอาถูกๆเลยสามหมื่น
คิดอ่ะถูกๆน่าจะมีต้องมีสามหมื่นแน่นอนขึ้น
แล้วเรามีของเดิมให้หมดอะ
ใช่
ยกเว้นล้อเราไม่มีท่านก็ใส่ล้อปลอมไปห้าสองเก้าลดแสนหนึ่งเหลือเท่าไหร่
ใช่ครับ สี่สองเก้า
สี่สองเก้าถูกไป
สุดกว่า
คิดวิธีคิดต้องคิดแบบนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ท่านบอกอุ้ยไม่มึงขายแพงจังมึงนั่นว้ายพวกมึงนี่ก็
อืม
ท่านคิดดีๆล้อเนี่ยถอดตอนนี้เอาไม่ต้องท่านหรอกฮะผมรับซื้อเลยสี่หมื่น
อืม พร้อมอย่าง
เอาไว้ง่ายไม่เอาล้อถอดเลยสี่หมื่นไม่เอาเบรกรถเลยสองหมื่นไม่เอาเบาะสามหมื่นไม่เอาฝาหมื่นหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
ผมก็รับซื้อฮะ
ครับ
ง่ายๆแบบนี้เนี่ยแสนหนึ่งแล้วราคารถเหลือแค่เพียงสี่สองเก้าเท่านั้น
ใช่แล้วครับ
แต่ถ้าหากว่าท่านเครดิตดีรถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เยอะมากนะใช้เงินดาวน์นิดนึงนะครับเต็มไหมเต็มดิ
ได้เต็มครับ ครับผม เต็มเต็มเต็ม
เกินคันนี้จะไฟแนนซ์ได้เกินใช่ถูกต้องครับรถคันนี้ราคาทั้งหมดที่ผมพูดมาเพียง
ยอดจัดยังรถปีใหม่ๆได้อยู่ฮะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับผม
ใช่ครับช้าไม่ได้นะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทห้ามช้าด้วยประการทั้งปวงโทรหาเบสครับ
ศูนย์เก้าครับ หกแปดหกแปด หกหกหกแปด เบสครับ
ใช่ครับมาหาพวกเรานะครับ ไม่บอกว่าคุ้มที่สุด
ใช่
แต่บอกได้เลยครับของเดิมมีครบที่สุดแน่นอนฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุ้มไอ้เหี้ยคันนี้ พี่บอกเลย